เคก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกท่านที่กดเข้ามาดูคลิปของผมด้วยนะครับมา วันนี้มาอยู่กับช่อง Fak Legacy กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับอ่า คอนเทนต์ในวันนี้ก็จะเป็นอ่า ร่างสุดยอดร่างที่ดีที่สุดของไททันทั้งสามตัวนะครับก็จะเป็นอ่า ไททัน Cameraman ที่จะเป็นตัวของ Astro Upgrade Titan Cameraman นะครับ Titan Speakerman จะเป็นตัว Hyper Upgrade Titan Speakerman นะอ่ะ ส่วน Titan ที วี Man ก็จะเป็น Upgrade Titan Cinema Man นะอ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะอ่ะก็กดเลือกโหมดโหมด Nightmare ไปเลย โอเคมาถึงแล้วก็วางคิวปิดก่อนคิวปิด Cameraman คิวปิด Camerawoman อ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็วางทางด้านอ่าซานต้าทีวีแมนหรือว่าตัวฟาร์มเงินครบแล้วนะฮะ ต่อไปผมก็จะอัพเจ้าคิวปิด Cameraman เอ้ย Camerawoman ทำไมชอบพูดผิดตลอดเลย โอเคตอนนี้คือปิด Cameraman แล้วก็เลเวล สี่หรือว่าเลเวลตันกันทุกทุกตัวแล้วนะก็สองตัวนั่นแหละอ่ะ ตันหมดละ ต่อไปผมผมก็จะเตรียมตัววางเจ้าแอสโตนะแต่ ผมขออัพ เจ้าซานต้าทีวีแมนให้ถึงเลเวลสามเลเวลเอ้ยไม่ใช่เลเวลสามดิ เลเวลหกก่อนแล้วกันนะ โอเคได้เวลาวางเจ้าแอสโต แอสโตอัปเกรดไททัน Cameraman อะ วางไปแล้วนะครับตัวนี้ โอเคตอนนี้เจ้าแอสโต อัปเกรดไททัน Cameraman ก็เวลตันแล้วนะครับ รวมถึงเจ้าซานต้าทีวีแมนทั้งสามตัวด้วยเวลตันกันหมดแล้วอ่ะ ต่อไปนะครับเราก็จะวางเป็น พี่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 สามนะพี่สามก็คือไททันซีนีมาแมน อัปเกรดอัปเกรดไททันซีนีมาแมนวางไว้ตรงนี้ ที่ผมวางไว้ห่างๆเนี่ยเพราะว่ามันจะ โดน stun ได้นะ แต่นี้เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ เพราะว่า ไอ้เจ้าอัปเกรดไททันซีนีมาแมนมันจะมีวง วง stun สามถึงห้าวิอันนั้นคือดีมากๆผมก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วอย่างเจ้าอัปเกรดไททันซีนีมาแมนเนี่ยมันจะมี การ stun ที่เยอะพอสมควรเลยนะอ่ะ ก็เลยให้พี่เขาอยู่ด้านหน้าอ่ะ โอเค ตอนนี้เจ้าอัปเกรดแทน Cinema Man แล้วก็เวลตันไปที่เรียบร้อยนะ แล้วนี้ก็จะเป็นวง stun ที่ผมบอกนะฮะ วงสีดำเนี่ยฮะ ต่อไปเราก็จะวางเป็นอ่าเจ้า Hyper Upgrade Titan Speakerman นะฮะ ต้องรีบวางเพราะว่าเขาใช้เงินอัปเกรดเยอะที่สุดแล้วในสามตัวเนี้ยอ่า โอเค ตอนนี้เจ้า Hyper Upgrade นะซีเอ้ย ไม่ใช่ Cinema ดิ Hyper Upgrade นะ Speakerman ก็ เลเวลตันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็จะ เอ เอฟ เค ให้มันไปถึง wave ห้าสิบ เลยนะ เพราะว่า คอนเทนต์เนี้ยผมตั้งกฎเอาไว้ว่าผมจะวาง อย่างละตัวนะ พวกเนี้ยสามพี่น้องเนี่ย ลงอย่างละตัว เพราะว่า ทั้งสามตัวเนี้ยมันค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะ อ่ะ ก็เจอกัน wave ห้าสิบ ครับ โอเค ตอนนี้ก็ wave ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอบอสกันก่อน ไหนบอสอยู่ไหน เจ้า Giant Smooth Toilet นะ อ่ะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนบอสสักทีวะ อ่ะ เออ ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือ Giant Smooth Toilet เนี่ยอยู่มานานแบบนานมากๆอ่ะ เออ เนี่ย เจ้า Giant Smooth เนี่ย อยากให้เปลี่ยนบ้าง มา Giant Smooth ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เจ้า Giant Smooth Toilet ได้โอเค และคลิปนี้ก็ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ และถ้าคิดว่าเจ้าของช่องหล่อก็ให้กดติดตามไปด้วยนะครับ อ่า แล้วถ้าใครอยากเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ของผมนะครับ ก็สามารถไปเข้าได้ที่ อ่า ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยนะ อ่ะ โอเค ก็ขอลาละ บ๊ายบาย